เร็วๆนี้จักรวาลจะนำพาใครให้มาพบเจอกับคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่จักรวาลจะนำพาให้มาพบเจอกับคุณกันก่อนนะคะ จะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ แฮงแมนนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Devil นะคะ พลังงานของคนราศีมังกร สิบเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินเนาะ แล้วก็ The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน แล้วก็คนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมาราศีมังกรอยู่ในธาตุดินเนาะ อาจเป็นไปได้ว่าคุณทั้งคู่อาจรู้จักกันแล้วนะคะ เพราะว่ามี The Hangman ขึ้นมาด้วยนะคะ The Hangman เป็นความสัมพันธ์ที่มีการนิ่งไปพักไปนะคะ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าเลิกกันเนาะ อาจมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ The Devil นะคะ แล้วก็ The Fool เป็น เป็นความเป็นอิสระกันไม่ผูกมัดนะคะสิบเหรียญตรงนี้อาจจะเป็นเขามาจากครอบครัวใหญ่ไหม มีความสนิทสนมกับครอบครัว หรือว่าครอบครัวเขามีอิทธิพลในการตัดสินใจของเขา เขาเป็นคนที่ดูแลรับผิดชอบภาระในครอบครัวหรือเปล่านะคะ หรือว่าคุณกับเขาเป็นคนในครอบครัวเป็นสามีภรรยากันแล้วไหมนะคะ เรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากบอกอะไรอีก Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงเนาะ หรืออาจจะหมายถึงตอนนี้คุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ The Emperor นะคะ คนที่พร้อมปกป้องดูแลความรักที่มั่นคงนะคะ Queen ถือเหรียญนะคะ คนนี้ก็เป็นคนที่มีความรักที่มั่นคงเหมือนกันนะคะ รักแล้วก็รักจริง รักใครก็คือรักทีละคนนะคะ The Hermit นะคะ คนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงชอบอยู่คนเดียวนะคะ พลังงานของคนคนนี้ถ้าคุณกับเขายังไม่เคยรู้จักกันนะคะ เขาน่าจะเพิ่งเป็นอิสระจากความรักนะคะ The Fool เนาะ พร้อมเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ อาจจะจบความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกันมาก่อนนะคะ The Devil เนาะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่มีการพัฒนานะคะ ก็เลยจบความสัมพันธ์กันไป ตอนนี้ก็ มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอยากเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากคบคนใหม่ไม่อยากได้ความสัมพันธ์แบบเดิมก็ได้นะคะ มองหาคนที่รักจริง คนที่ชอบสันโดษ คนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมก็ได้นะคะ คนที่รักจริงเนาะ มีหัวใจที่พร้อมจะรักนะคะ แต่ว่าถ้ารู้จักกันแล้วคบกันแล้ว ก็น่าจะเป็นคนที่ความสัมพันธ์นิ่งไปเงียบไป มีความไม่เข้าใจกันนะคะ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างไปเดินบนเส้นทางของตัวเองได้ถามใจตัวเองแล้วนะคะ The Fool กับ The Hermit เนาะ Temperance เป็นได้ทั้งการเปลี่ยนแปลงความห่างไกลแล้วก็การทบทวนถามใจตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ ให้เวลากับตัวเองได้รู้ใจตัวเองนะคะ ควีนถือไม้ คนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองแม้ว่าจะไม่ชอบแสดงความรู้สึกส่วนลึกสักเท่าไหร่นะคะ สิบไม้ พลังงานของความอดทน ความตั้งใจ ความพยายามนะคะ สิบถ้วยนะคะ การเริ่มต้นหรือว่าสร้างครอบครัวไปด้วยกันเป็นความรักที่มั่นคงที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็สองไม้เป็นเป้าหมายที่รอคอยนะคะ หรือว่าอนาคตที่อยากให้เป็นนะคะ การเฝ้ารอเฝ้าคอยอนาคต คนคนนี้นะคะ พลังงานของเขาเป็นได้ทั้งคนที่คุณเคยคบเคยคุยด้วยแล้วก็นิ่งเงียบจากกันไป หรืออาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้คบกันนะคะ เป็นคนใหม่ แต่เขาผ่านเรื่องราวความรักที่ไม่ค่อยดีมาก่อนนะคะ จบความสัมพันธ์ของความรักครั้งก่อนแล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ พลังงานของเขาคนนั้นมีพลังงานของคนธาตุน้ำธาตุดินแล้วก็ธาตุลมนะคะ คนที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ แม้ว่าจะเคยคบหรือไม่เคยคบก็ตามนะคะ ถ้าเคยคบกันก็อยากจะกลับมาแก้ไขนะคะ หัวใจยังเป็นของคุณอยู่นะคะ ตอนที่ห่างหายไปก็ไม่ได้มีใครนะคะ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเงียบในพื้นที่ของตัวเองถามใจตัวเองนะคะ Temperance ก็เป็นการถามใจตัวเองแล้วก็ Hermit ก็เป็นการทบทวนถามใจตัวเองจนรู้ใจตัวเองนะคะ แล้วก็รู้วิธีการแก้ไขรู้ทางเลือกที่ตัวเองเลือกนะคะ The Emperor นะคะ ก็เป็นคนที่มีความรักที่มั่นคง คนที่พร้อมปกป้องดูแลส่วน Queen ถือเหรียญนะคะ ก็ยังคงเก็บหัวใจไว้ให้อยู่นะคะ เป็นคนที่รักใครยาก แต่ว่าถ้ารักใครแล้วก็รักจริงแล้วก็รักนานนะคะ แม้ว่าจะไม่ค่อยแสดงออกนะคะ ทั้ง Queen ถือไม้แล้วก็ The Emperor เนาะ เป็นคนนิ่งๆนะคะ เชื่อมั่นในตนเองแล้วก็แอบมีความชอบควบคุมด้วย เป็นคนคุมเกมด้วยหน่อยๆนะคะ ไม่ค่อยแสดงถึงความรู้สึกส่วนลึกแล้วก็ไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่ แต่ว่าในใจลึกๆของเขา เขารู้นะคะว่าคนที่อยู่ในใจของเขาคือคุณเนาะ สิบถ้วยนะคะ การมาในครั้งนี้ของเขาหรือว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขานะคะ เขาจะทำให้ดี เขาจะแก้ไขในส่วนที่บกพร่อง เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ เขาเซตอนาคตเป้าหมายในอนาคตของเขาที่ค่อนข้างชัดเจนว่าอยากจะมาอยู่คู่กับคุณนะคะ มาสร้างครอบครัวไปกับคุณเนาะ สิบไม้นะคะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหามากมายขนาดไหนก็ตาม เขาก็จะไม่ย่อท้อ เขาก็จะฝ่าฟัน เพราะเป้าหมายของเขาในครั้งนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็คือหอบความตั้งใจความพยายามทั้งหมดเพื่อมุ่งหน้ากลับมาบ้านนะคะ บ้านของเขาก็คือคุณนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือพลังงานของคนที่จักรวาลจะนำพามาให้พบเจอกับคุณนะคะ